สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ฝ่ายค้านบุกยื่นปปช.ฟันประยุทธ์ อุดดา อเนก ปมทุจริตแง้มจ่อเชือดรมต.อีกเพียบ เมื่อเวลา 9:30 น.ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยนายประเสริฐจันทรรวงทอง สส.นครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายณัฐวุฒิบัวประทุม สส.บัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายนิคมบุญวิเศษ สส.บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อชาติ และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สส.บัญชีรายชื่อ และเลขาธิการพรรคประชาชาติ ร่วมยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการปปช.เพื่อขอให้ปปช.ไต่สวนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว.กับพวกร่วมกันกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ กรณีการอนุมัติและใช้จ่ายงบกลางให้กับกระทรวงอว.รวมทั้งขอให้ไต่สวนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกกรณีคดีทุจริตคำสัญญาลวงซื้อขายถุงมือยางขององค์การคลังสินค้ามูลค่า 112,500 ล้านบาท นายประเสริฐกล่าวด้วยว่าเรื่องแรกพรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นสำนวนต่อปปช.เพื่อให้ไต่สวนพลเอกประยุทธ์กับพวก 6 คนประกอบด้วยนายอเนกและผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลจำนวน 3 คนและนักการเมือง 2 คนทุจริตต่อหน้าที่เพื่อประโยชน์ต่อตนเองและพวกบิดผันการใช้อำนาจกรณีการอนุมัติงบกลาง 2,054 ล้านบาทผิดวัตถุประสงค์และหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้คือซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นและไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนเป็นต้น การใช้งบดังกล่าวไม่ได้เป็นไปตามรายละเอียดที่ใน TOR เช่นเรื่องของตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการเรื่องระยะเวลาการอบรม 2 วันและมีค่าที่พักค้างคืนข้อเท็จจริงอบรมเพียงครึ่งวันค่าอาหาร 4 มื้อผู้อบรมได้เพียงมื้อเดียวเป็นต้น นายประเสริฐกล่าวด้วยว่าเรื่อง 2 ยื่นสำนวนต่อปปช.เพื่อให้ไต่สวนพลเอกประยุทธ์กับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ในฐานะกำกับดูแลการคลังสินค้าหรืออคส.ปล่อยปละละเลยในการอายัดเงิน 2,000 ล้านบาททั้งที่ควรจะเร่งดำเนินการแต่กลับเพิกเฉยกลับไม่ได้สั่งการใดๆจนบัดนี้เงินยังไม่ได้คืนทอดเวลาให้กับผู้กระทำความผิดทำการฟอกเงินทำให้รัฐเสียหายซึ่งพลเอกประยุทธ์และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์สามารถติดตามเส้นทางการเงินได้แต่กลับไม่ได้สั่งการใดๆเพื่อการระงับยับยั้งจนเกิดความเสียหายเมื่อถามว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นเรื่องให้ปปช.มีนัยยะเกี่ยวกับประเด็นวาระ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในวันที่ 30 ธันวาคมนี้หรือไม่นายประเสริฐกล่าวว่าเอกสารที่ได้จากการตรวจสอบ จากกรรมาธิการและเรื่องอื่นๆประกอบแล้วเสร็จพอดีจึงเป็นเหตุที่ยื่นในวันนี้และไม่มีนัยยะอะไรทั้งสิ้น เมื่อถามว่าหลังจากนี้ จะมีรัฐมนตรีคนใดถูกยื่นต่อปปช.เพิ่มเติมนายณัฐวุฒิกล่าวว่ายังเหลืออีกหลายคนซึ่งเราจะแบ่งเป็น2กรณีคือ 1. ยื่นในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้าน 2. ยื่นในนามพรรคการเมืองภายใต้คณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่มีนายชูศักดิ์สิรินินเป็นประธานคณะทำงานซึ่งยังมีอีกหลายสำนวนที่ต้องพิจารณาและจะต้องทยอยดำเนินการในรายละเอียดความคืบหน้าล่าสุดอัยการธนกฤษเปิดขั้นตอนกฎหมายทำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปมวาระ 8 ปีนายก 27 กันยายน ดร.ธนกฤษ วรธนัชชากุล อัยการจังหวัดประจำสำนักอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานกระบวนการยุติธรรมสถาบันนิติวัฒน์ สำนักงานอัยการสูงสุดได้ให้ความเห็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับการทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของนายกรัฐมนตรีผ่าน Facebook ส่วนตัวความว่า ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคำร้องของสสพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ยื่นต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของนายกรัฐมนตรีในวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้นั้น ข้อกฎหมายที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีดังกล่าวซึ่ง กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้แก่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 ข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2562 และระเบียบศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยการบริหารจัดการคดี พ.ศ. 2563 โดยมีสาระสำคัญที่น่าสนใจโดยสังเขปดังนี้ 1. ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์คณะทุกคนต้องร่วมพิจารณาคดีและร่วมทำคำวินิจฉัยเว้นแต่มีเหตุถูกคัดค้านหรือมีเหตุจำเป็นอื่นอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้หรือหากตุลาการคนใดนั้นไม่ได้ร่วมในการพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดีย่อมไม่มีอำนาจหน้าที่ทำคำวินิจฉัยในคดีนั้น 2. องค์คณะของศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาคดี และในการทำคำวินิจฉัยต้องประกอบด้วยตุลาการไม่น้อยกว่า 7 คน 3. การทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ถือเสียงข้างมากในกรณีคะแนนเสียงเท่ากันให้ศาลปรึกษาหารือกันจนกว่าจะได้ข้อยุติ 4. ตุลาการซึ่งเป็นองค์คณะทุกคนจะงดออกเสียงในประเด็นใดประเด็นหนึ่งตามที่ศาลกำหนดไว้ไม่ได้เว้นแต่ตุลาการผู้นั้น จะไม่ได้ร่วมในการพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดี 5. คำวินิจฉัยของศาลอย่างน้อยต้องประกอบด้วยข้ออ้างและคำขอตามที่ปรากฏในคำร้องขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยข้อโต้แย้งในคำชี้แจงข้อกล่าวหาประเด็นแห่งคดีสรุปข้อเท็จจริงที่ได้จากการพิจารณาเหตุผลในการวินิจฉัยในแต่ละประเด็น และบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นมาอ้างอิงรวมทั้งผลแห่งคำวินิจฉัย 6. ในการวินิจฉัยคดีจะเริ่มต้นจากการที่ตุลาการซึ่งเป็นองค์คณะทุกคนทำความเห็นส่วนตนเป็นหนังสือพร้อมทั้งแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต่อจากนั้น ที่ประชุมจะปรึกษาหารือร่วมกันแล้วจึงมีการลงมติในการวินิจฉัยคดีและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง 7. คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้มีผลในวันที่อ่าน 8. ความเห็นส่วนตนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้ทำโดยสังเขปและต้องเผยแพร่ต่อสาธารณะ โดยเผยแพร่ผ่านทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและปิดประกาศไว้ณที่ทำการศาลรัฐธรรมนูญภายใน 30 วันนับแต่วันที่มีคำวินิจฉัย 9. สำหรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาใน 30 วันนับแต่วันที่มีคำวินิจฉัย
ความคืบหน้าล่าสุด สัญญาณมาแล้ว อุ๊งอิ๊งขอบคุณชาวร้อยเอ็ด เลือกเสกสิทธิ์ชนะขาดกว่า 300,000 26 กันยายน 2565 นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งนายเสกสิทธิ์ ไวยนิยมพงศ์ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่ 301,187 คะแนนว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณเสกสิทธิ์ด้วยค่ะ และขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดที่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทยและคุณเสกสิทธิ์ค่ะ งานใหญ่ไม่สามารถทำสำเร็จโดยคนคนเดียวได้ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พรรคเพื่อไทยหัวใจประชาชน ด้านนางสาวชฎาภา สินธุไพร รองโฆษกประจำพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความยินดีระบุว่า ขอแสดงความยินดีกับว่าที่นายกอบจ.ร้อยเอ็ดคนใหม่ นายเสกสิทธิ์เบอร์ 2 จากพรรคเพื่อไทยที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นถล่มทลายกว่า 1,187 คะแนน อย่างไม่เป็นทางการ ชนะขาดทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น กราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทุกๆท่าน เป็นอีกครั้งในประวัติศาสตร์ที่ชาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของฝ่ายประชาธิปไตยมาตลอด ได้สร้างปรากฏการณ์ร้อยเอ็ดแลนด์สไลด์เพื่อรักษาเกียรติภูมิและปักธงประชาธิปไตยไว้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นการส่งสัญญาณสำคัญต่อทั้งประเทศว่าประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลง ประเทศต้องไปต่อ และพอแล้วกับรัฐบาลสืบทอดอำนาจ เพื่อให้ประเทศก้าวพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้ เพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน นางสาวชยาภาระบุ